กระดูก
คนอัด
นะครับอันนี้วาดคร่าวๆนะวาดคร่าวๆนะ
เร็วคน ถึงบน
นี่พอกระดูกปุ๊บ เลื่อนลงมาเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณหนึ่งหลังนะครับ กดไปมันก็จะตึงบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่มันจะแล่นไปที่ใต้เข่า มันจะตึงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็กดทำท่าได้
แบตหมดเหรอ
นะครับ นั่งคุกเข่า เข่าเนี่ยมันจะอยู่เฉียงกันตรงกันประมาณนี้พอดีเพียงว่าท่าต้องถูก อันนี้อยู่เหนือเข่านะครับ นี่คือท่าที่ถูก ท่าตะแคงคือท่าเข่าคู้อย่าให้คนไข้นอนคว่ำมากเกินไปนะครับ เส้นมันจะเคลื่อน จุดมันจะเคลื่อนนะ
ปกติถ้านอน
นะครับ
ต้อง
เราดูนะ
ฟังได้ ไหนบอกปากกา
นี่ครับ พอดึงไม่ถูกแล้วมันถูกเสื้อขาวแล้วมันจะเริ่ม นะหนึ่งนะครับหนึ่งสัญญาณหนึ่งครับ เดี๋ยวรับรองได้กดเดี๋ยวพวกเราจะได้หายปวดหลังกันอันนี้สัญญาณสอง สัญญาณสองก็คือคว่ำลงนะครับ จุดลงนะครับ ตัวต้องนั่งคุกเข่าลอยเข้าไปเนี่ยกดเข้าไป มันจะกดเข้าหากระดูกสันหลังนะครับ
กดลงใช่ไหมอันนี้ก็กดลง
และเข้าท้องนะครับเข้าท้องก่อนที่ออกที่จะไปขาเหมือนกัน
อันนี้ก็กดลงมา
ครับต้องเข้าท้องก่อน พอ สัญญาณสาม พอเรากดสองเสร็จแล้วเฉียงมาเลยนะครับ เฉียงมาก็จะเป็นสัญญาณสาม ตรงนี้เลย ตึง
มืด จุก
เดี๋ยวพวกเราลองนอนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกดให้ดูแล้วก็จะได้รับรู้ความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวทุกคนนอนเราจะได้รู้ว่าจุดนี้นะ เดี๋ยวเวลาพวกเราไปซ้อมกันจะได้ถูกจุดนะครับหนึ่ง
ได้
ที่สองสามถ้าจุดนี้เราอาจจะจุดละ10นะครับ เที่ยวที่สองเราอาจจะ10 15ก็ได้นะครับ
นับใช่ไหมครับอาจารย์
นับในใจนะครับไม่ต้องนับดังๆ
หนึ่งสอง
ตกลงนะครับ
สาม
ให้ได้นี่ก่อน
10เอา
สิบจุดนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนให้ได้ก่อนเพราะว่า
เสียงดังฟังชัด
พื้นฐานขาแล้วขาด้านนอกแล้วขาด้านในแล้ว หลังแล้วนะครับ มันก็เกือบจะครบแล้วก็เหลือแขนด้านนอกแขนด้านในศีรษะด้านหลังศีรษะด้านหน้า แล้วก็สัญญาณท้องนะครับ สัญญาณ